พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาถนนแปลงนามนะครับตรงเนี้ยมีของกินเยอะแยะอร่อยมากมายเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงขนมจีบนะแต่มีร้านหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าตี๋อ้วนทำไมไม่มาร้านนี้สักทีจริงๆที่ผมไม่มาเพราะว่าเขาขายดีอยู่แล้วเขาอร่อยอยู่แล้วเป็นตำนานอยู่แล้วแต่เผอิญวันนี้ทำช่วงพาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าก็เลยแวะมาซะหน่อยมีหลายคนอยากให้ผมเล่าร้าน เขาเรียกว่าข้าวมันไก่แปลงนามให้ฟังเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าความเป็นมาเขาเป็นยังไง
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์
คุณผู้ชมครับโอกาสทองฮะรีบสัมภาษณ์เฮียเลยเพราะว่าตอนนี้คนกำลังโล่งพอดีสวัสดีครับเฮีย
ครับครับสวัสดีครับ
เฮียชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อเฮเดชครับเฮเดชครับ
เฮียเดชของเราเนี่ยเป็นคนขายข้าวมันไก่แปลงนามมาเนี่ยกี่ปีแล้วฮะทั้งหมดนี้
ครับ ถ้ารวมหมดก็ เฉพาะผมทำนะ
อ่า
ผมทำก็ประมาณห้าสิบสองปีผมเป็นลูกน้องเขาประมาณสามสิบกว่าปี
อ๋อ
แล้วก็มาทำเองนี่สี่ยี่สิบประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปีทั้งหมดร้านนี้สิริรวมแล้วประมาณกี่ปีห้าสิบกว่าปีแล้ว
ครับ เจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสองปีแสดงว่าเฮียเดชก็ได้สูตรมาทั้งหมดเลย
ครับ ครับทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเลย
ผมเริ่มมาทำก็เขาทำได้ยี่สิบปีผมมาเป็นลูกน้องเขาเลย
อ๋อเลยมันเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วโอ้โหนี่ข้าวมันไก่แปลงนามใครๆก็ได้ยินชื่อนี้มานานมาก
เลยครับครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็บอกอร่อยมากเราไม่เหมือนคนอื่นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ไก่ไก่ของเรานี่ใช้ไก่ไทยตอนนะข้าวนี่เราก็ใช้ข้าวอย่างดีข้าวหอมมะลิอย่างดี
อ่า ข้าวหอมมะลิอย่างดีเห็นบอกต้องเป็นข้าวหอมมะลิกลางปีนะฮะ
ครับ ครับก็มีกลางเก่ากลางใหม่พวกนี้
แล้ววิธีการหุง
ที่ของเราเช่าเตาถ่านนะ
อ๋อใช้เตาถ่านด้วย
ครับใช้เตาถ่าน
ไม่ใช่เตาแก๊สด้วย
ไม่ใช่
แล้วไก่เนี่ยคือมันเป็นไก่พันธุ์ที่แบบเป็นไก่ตอนเลย
ครับไก่ไก่ไทยเขาเรียกไก่ไทยตอนนะ
แล้วน้ำจิ้มล่ะ
น้ำจิ้มนี่ก็มีสูตรให้หลำ
อ่าสูตรไหหลำ
มันมันจะเป็นแยกกันก่อน
ครับ
สมัยก่อนเขาจะแยกแบบนี้พริกน้ำส้ม
อ๋อพริกน้ำส้ม
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
ซีอิ๊ว
อ่า
แล้วก็พริกขิง
ให้ไปป่นเอง
ครับให้ผสมกันเอง
ให้ผสมกันเอง
ครับแต่พอรุ่นใหม่เขาก็ให้
ผสมให้แล้ว
ผสมให้แล้ว
ฟังให้ดีนะครับร้านข้าวมันไก่แปลงนามไม่มีน้ำซุป
ครับ คนไหหลำเนี่ยสมัยก่อนคนไหหลำเนี่ยเขาไม่ไม่ทานน้ำซุปกินข้าวมันไก่เขาก็มีน้ำชา
อ๋อกินข้าวมันไก่เสร็จก็กินน้ำชา
มีน้ำชาร้อน
อีกข้อหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นร้านนี้ไม่มีแตงกวาด้วย
ไม่มีครับ
ใช้แค่ผักชีแต่มีทางออกคุณผู้ชมตรงข้ามเราเนี่ยนะฮะจะมีเกาเหลาเลือดหมูเออ
ใช้แค่ผักชี เกาเหลาเลือดหมูครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณไม่กินข้าวมันไก่มีอะไรรองรับข้าวหมูแดง
ก็มีข้าวหมูแดงก็มี
ไก่ ที่นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่น้ำหนักครับ
น้ำหนัก
เฉลี่ยแล้วก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยประมาณนี้
เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยเพราะเป็นไก่ตอนนะเป็นไก่ตอนนะฮะ
ครับแล้วไก่ตอนครับ ครับ
มีมีแบบให้สั่งไปไหว้เจ้าแบบร้านอื่นเขาไหม
มีมีครับมี
มีสั่งได้เอาเบสิกเลยคุณผู้ชมเราไปกินข้าวมันไก่เนี่ยเราเดินเข้าไปเลยอยากกินข้าวมันไก่หนึ่งจานโปะด้วยไก่เท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าไม่เลือกของเลือกอะไรก็หน้าอกปีกเดี๋ยวผมก็ทำห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ครับถ้าถ้าเลือก
ครับน่อง
ถ้าน่องสะโพกใส่เครื่องนงเครื่องในก็หกสิบกับเจ็ดสิบ
ตอนนี้ในระหว่างผมสัมภาษณ์เนี่ยคนมายืนรอเต็มแล้วคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวให้เฮียสับให้ลูกค้าก่อนรบกวนเท่านี้เฮีย
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับไปเดี๋ยวมาชิมกันนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ภัตตาคารเราหรือร้านเก่า ตลาดห้องเช่าตึกแถวริมถนน ไปกินไปชิมไป โดน Welcome let's go โอ้โห ไทยแลนด์
เรามาชิมกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยเด็กเยาวราชแบบผมเนี่ยนะ ก็ผ่านร้านนี้มานานแล้วก็มาช้าคนอื่นเขาแต่ยังไงก็ต้องมานะครับข้าวมันไก่แปลงนามเนี่ยถือว่าเป็น top สิบนะที่คุณจะต้องมาชิมดูอ่ะคราวนี้เรามาชิมข้าวดีกว่าคุณผู้ชมข้าวร้านข้าวมันไก่แปลงนามเนี่ยนี่นี่นี่ สีจะไม่ขาวมากนะฮะจะออกสี นวลนวลเหลืองทองหน่อยนะฮะ นี่คือแบบโบราณเลย ถือว่าเป็นข้าวมันไก่ที่มีความมันไม่ได้มากนะคุณผู้ชม หอมๆนะฮะ คราวนี้มาลองไก่ มาลองไก่ นี่ ไก่ที่เนี่ยเฮียเขาการันตีว่าไม่มีการทุบไม่มีการตบแปะแล้วก็น้ำจิ้ม เป็นแบบไหหลำดั้งเดิมเต้าเจี้ยวนะฮะ พริก ซีอิ๊ว เนี่ยผสมกันนะฮะน้ำส้ม แล้วก็ทานได้เลยนะครับนี่แบบนี้ ผมว่า ข้อดีของร้านนี้ไก่มันสดมากนี่ถ้าเกิดใครชอบส่วนไหนก็เลือกเอาเองนะฮะไก่ไก่หวานมาก ไก่โอเคเลยสดนะฮะ อืม น้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวหวานเผ็ดก็ขึ้นอยู่กับเราเอาพริกมากพริกน้อยแต่ว่าจะออกเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานหวานนะเพราะว่าไก่ไหหลำเนี่ยความชนะของเขาคือไก่เขาสดหอมอร่อย บางบ้านนี่เชือดสดๆเลย นะฮะ จะชนะตรงเรื่องของไก่เนี่ยนะฮะนี่เลย อืม ร้านนี้ถือว่าเป็นข้าวมันไก่ขวัญใจสวนะสวมาทานกันเยอะเลย อืมก่อนไปเราไม่ต้องพึ่งน้ำชานี่เรามี น้ำหล่อฮังกล้วย อันนี้ก็ดีมากเหมาะกับอาหารจีนมาก ไม่ต้องต้มเลย ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้แช่เย็นแล้วกินได้เลย รสชาติไม่หวานมากครับ อ่ะแวะมานะครับข้าวมันไก่แปลงนาม อร่อยมากคุณผู้ชมของโบราณเจ้าเก่าดั้งเดิมนะครับ ลองมาชิมกันได้นะครับข้าวมันไก่แปลงนามร้านอยู่ไหนครับเฮียเดชครับ
ถนนเยาวราชซอยแปลงนามครับ
เปิดกี่โมงครับ
แปดโมงเช้าสามถึงบ่ายสามโมงเย็น
อ่าแปดโมงเช้าไม่เกินบ่ายสามก็หมดแล้วเยาวราชแปลงนามนะครับแวะมาได้วันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้ว แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งลังด้วยคุณผู้ชมสนใจร้านค้าสนใจก็ไปซื้อได้ที่แมคโครนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตติดติ๊กเกอร์หน่อยนะเฮีย
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับข้าวมันไก่แปลงนามสุดยอด
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา สั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์